ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว
ย้อนไปเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2500 มีข่าวขุดพบกรุสมบัติวัดราชบูรณะ คราวนั้นเกิดการแย่งชิงขโมยกันถึงเกิดเรื่องอาถรรพ์ต่างๆ บางคนถึงกับเป็นบ้า ของภายในกรุวัดราชบูรณะ ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสามพระยาจังหวัดอยุธยา ภายในแสดงถึงเครื่องทองชนิดต่างๆ ที่ทำเป็นพุทธบูชา มีทั้งเครื่องทรงกษัตริย์ล้วนเป็นของมีค่า เป็นสมบัติแผ่นดิน เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาที่ประเมินค่าไม่ได้ ของขุดพบที่น่าสนใจคือเทวรูปที่เรียกว่า พระคลัง เป็นเทวรูปยืนถือพระขรรค์ สร้างไว้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดูแลรักษาของต้องห้าม จากนั้นจะเป็นพระบุทองคำจากแผ่นทองคำแท้ เป็นพระปางต่างๆ ฝีมือช่างหลวงชาววังงดงาม รวมทั้งของที่ทำเป็นพุทธบูชา อันได้แก่ช่อดอกไม้ทองคำ แผ่นทองคำตัดเป็นรูปวัวช้างม้า นอกจากนี้ยังพบพระปรางวัดราชบูรณะขนาดจำลอง ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของช่างยุคก่อนที่จะสร้างขึ้น จำลองก่อนสร้างองค์จริง นับเป็นผลงานที่น่าทึ่งสำหรับช่างในยุคต้นพุทธศตวรรษที่ 20 ซึ่งยังไม่มีเทคโนโลยีอย่างสมัยนี้ ของทุกชิ้นที่จะแสดงนับเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจ และเป็นสมบัติของแผ่นดินที่ประเมินค่าไม่ได้ หากท่านใดมีโอกาสเดินทางมาจังหวัดอยุธยา อย่าลืมมาแวะชมสมบัติของแผ่นดิน กรุวัดราชบูรณะ ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสามพระยานะคะ
สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue Rhythm and Bro